โครงการสมัชชาสุขภาพจังหวัดน่าน ว่าด้วยการสร้างสุขภาวะร่วมกันของกลุ่มชนชาติพันธุ์ ในระยะสามปีที่ผ่านมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดน่าน ในพื้นที่ สังคมและบริบทของชุมชน มีความแตกต่างด้านวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อ ภูมิปัญญา การรวมกลุ่มคน ในการพัฒนาจึงดำเนินได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างเข้มแข็ง ดังนั้น เครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดน่าน จึงได้ต่อยอดกระบวนการสนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อน การพัฒนาสุขภาวะ โดยผ่านเวทีสมัชชาสุขภาพของกลุ่มชนบนพื้นที่สูง ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดน่าน ที่รวมกันประกอบด้วย เจ็ดชาติพันธุ์ คือ ชาติพันธุ์ลัวะหรือถิ่น มีประชากรรวม สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสอง คน ชาติพันธุ์ม้ง มีประชากรรวม สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ คน ชาติพันธุ์เมี้ยน มีประชากรรวม หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบสี่ คน ชาติพันธุ์ขมุ มีประชากรรวม เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน ชาติพันธุ์ไทลื้อ มีประชากรรวม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คน ชาติพันธุ์มาบรีหรือตองเหลือง มีประชากรรวม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน กลุ่มชาติพันธุ์มูเซอร์ มีประชากรรวม ยี่สิบ คน วัตถุประสงค์ของโครงการสมัชชาสุขภาพจังหวัดน่าน ว่าด้วยการสร้างสุขภาวะร่วมกันของกลุ่มชนชาติพันธุ์ หนึ่ง เพื่อทราบฐานข้อมูลพื้นฐานสุขภาวะกลุ่มชาติพันธุ์พื้นที่เป้าหมาย สอง เพื่อให้ส่งเสริมการรับรู้ความเข้าใจในเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยกับการดำรงอาชีพ สาม เพื่อเป็นการยกระดับทรัพยากรบุคคลในพื้นที่ที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ให้สมาชิกชุมชนในแต่ละชาติพันธุ์เป็นผู้กำหนดหรือจัดการสุขภาพตนเอง สี่ เพื่อผลักดันให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่มีการกำหนดและดำเนินงานตามนโยบายสาธารณะเพื่อสร้างสุขภาวะ ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์เมี้ยน เป็นการเรียนรู้ร่วมกันด้วยการปฏิบัติจริง โดยเน้นการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ เป็นการนำจุลินทรีย์ท้องถิ่นมาใช้กับพืชผัก มีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูก เพื่อทดลองใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์เมี้ยนให้ความสนใจในการเรียนรู้เป็นอย่างมาก มีผู้เข้าร่วมการเรียนรู้จำนวนมาก มีเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาเรียนรู้ด้วย ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ หลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนถึงวิถีชีวิตแล้ว จึงได้หาแนวทางออกร่วมกัน ในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน บ้านปางซ่าน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมด้านการฟ้อนไทลื้อ การปลูกผักสวนครัว การทำสวนสมุนไพร การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำนาข้าวอินทรีย์ โดยการใช้จุลินทรีย์ท้องถิ่นบำรุงดินในนาข้าว แทนสารเคมี และมีการคัดเลือกพันธุ์ข้าว เพื่อทำพันธุ์เองในปีต่อไป ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์ขมุ ชุมชนบ้านใหม่ชัยธงรัฐ เป็นชุมชนที่มีความสามัคคีกัน ชุมชนยังมีการวางแผน จะเพิ่มเติมองค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้สมุนไพรในรูปแบบต่างๆ เช่น การจัดทำในรูปแบบที่จะใช้ในการทำสปา ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์ถิ่น ชุมชนเห็นว่าวิธีการหนึ่งที่จะบรรเทาภาวะเสี่ยงต่อสุขภาพ คือ การเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเป็นอาหาร และยาควบคู่กันไป จึงได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความรู้ระหว่างวัย ในเรื่องสมุนไพร ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง จะให้มีการแบ่งกลุ่มสมาชิกกันตามคุ้มบ้าน หรือตามความสมัครใจเพื่อช่วยกันทำปุ๋ย น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ตามกลุ่มและเก็บไว้ ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์มาบรี พืชผักสวนครัวที่ปลูกส่วนใหญ่จะปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่าย ช-ชนิดของผักสวนครัวที่ปลูกได้แก่ ผักกวางตุ้ง ถั่วฝักยาว มะละกอ กล้วย ผลการดำเนินงานกลุ่มชาติพันธุ์มูเซอ น้ำหมักชีวภาพ และน้ำยาอเนกประสงค์ เป็นองค์ความรู้ใหม่สำหรับชุมชนบ้านห้วยระพี คนในชุมชน จึงยังไม่มีความมั่นใจต่อประสิทธิภาพ และผลข้างเคียงของผลิตภัณฑ์ และความสามารถอ่านออกเขียนได้ของคนในชุมชน อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในการเรียนรู้ เนื่องจากไม่มีการจดบันทึกความรู้เอาไว้ จึงทำให้ไม่มั่นใจต่อการผลิตซ้ำ ชุมชนจึงมีข้อเสนอดังนี้ คัดเลือกผู้ที่สนใจที่จะร่วมดำเนินการเป็นอันดับแรก เพื่อให้บุคคลเหล่านี้เป็นแกนนำในการขับเคลื่อน ส่งเสริมให้ชุมชน นักเรียน จัดทำคู่มือการทำน้ำหมักชีวภาพ และน้ำยาอเนกประสงค์ สำหรับคนในชุมชนจะได้เรียนรู้และนำเรื่องการผลิต บริโภค ปลอดภัย เสนอต่อที่ประชุม อบต.
ครับกับผมก็เป็นตัวแทนจากปกหมู่เฉลิมพระเกียรติก็ได้มาบรรยาย ก็สรุปแล้วก็ คิดว่า ทางราชการที่ ได้ดำเนินการเรื่องนี้ก็คงจะ ช่วยพิจารณาครับผมผมมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ทุกคน หนูเป็นตัวแทนของเผ่ามูเซอร์ค่ะ หนูชื่อนางสาวพัทรนันท์บาหลานอยู่บ้านห้วยระพีค่ะ
พูดถึงเรื่องการเกษตรเนาะ วันนี้ต้องมา ได้ยินเขาว่าการเกษตรต้องรู้เรื่องเกษตรอย่างเดียว เพราะเป็นเผ่าเมียนแต่อยู่ชาวเขา แต่ทุกวันเราต้องใช้แบบว่าเป็นปุ๋ยหมักอย่างเดียว ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกทุกอย่างเรากินเนี่ยทุกอย่างเราต้องใช้แบบว่าปุ๋ยหมักอย่างเดียวจะได้มีผลประโยชน์ ไม่ต้องมาซื้อสารเคมีอะไรมาใส่เห็นผักไม่ใหญ่โตเร็วเวลาเรากินแล้วก็เราไม่ได้โตเร็วนะ <laughs> เป็นสารเคมีนะใส่ผักเรากินเราเราไม่โตเร็วแต่ใส่ผักแล้วผักมันโตเร็ว <laughs> อันตรายนะเราต้องใส่ทำปุ๋ยหมักแล้วก็เรียนการเกษตรต้องหลายอย่างปุ๋ยหมักส่วนมากใส่ทุกอย่างดีหมดแต่ดีช้าดินไม่เสียดินมีประโยชน์ด้วยดินนะ เราซื้อในเมืองเนี่ยเป็นปุ๋ยเนี่ยห้าสิบโลซื้อมันก็แพงอยู่นะปีนี้โอ้พันกว่าบาทเราไปใส่ต้นไม้ใส่ผักใส่ทุกอย่างมันโตเร็ว เมื่อดูทุกวันต้องใส่มันโตเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันจะเร็วที่ดินมันเสียที่ดินไม่มีประโยชน์ ปุ๋ยมันจะใส่ปุ๊บดินมันจะดีขึ้นไม่นานเพราะว่าดินจะแข็งดินจะเปรี้ยวดินเสียไปถ้าเราทำปุ๋ยบ้างไม่ใส่ดินมันจะ ค่อยๆจะนิ่มแล้วก็อาปลูกผักหมดนั้นก็เป็น ผลไม้มันจะโตช้าแต่ได้นาน การเกษตรอย่างเดียวมีผลประโยชน์ด้วย แค่นี้ก่อน
หมายของพรบสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย สุขภาพหมายถึงสุขภาวะของคนของสังคมนั่นเองครับ หน้าที่ของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็จะมีหน้าที่เชื่อมประสานพลังทั้งสังคมทั้งผนึกกำลังกันทั้งสามฝ่ายคือฝ่ายรัฐฝ่ายวิชาการและฝ่ายภาคประชาชนตามยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่ายุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา ทำไมเรียกว่าสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาก็คือว่าการเขยื้อนภูเขาเนี่ยเป็นงานที่ดูเหมือนยากมากและเหมือนจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเรามีพลังจากสามฝ่ายเข้ามาร่วมกันทำพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติก็คือมีการยกร่างและจัดทำธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติใช้เป็นกรอบนโยบายด้านสุขภาพของชาตินะครับแล้วก็ให้และสมัชชาสุขภาพแห่งชาติคือกระบวนการให้ภาคส่วนต่างๆมาพัฒนานโยบายสาธารณะด้วยกัน